องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติหรืออพวช โดยนายสุวรงค์วงศ์ศิริ รองผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ และดร.กนิกาเฉิน รองผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ พร้อมผู้บริหาร เจ้าหน้าที่อพวช และเยาวชน ร่วมทำพิธีถวายพานพุ่มสักการะ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหามงกุฎ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราช รัชกาลที่สี่ พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย เนื่องในวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และสดุดีเทิดพระเกียรติคุณของพระองค์ ณ บริเวณ หน้าพระบรมสาทิสลักษณ์รัชกาลที่สี่ ตึกพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์อพวช ภายในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดร.กนิกาเฉิน รองผู้อำนวยการองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติกล่าวว่า เนื่องด้วยวันที่ สิบแปด สิงหาคมของทุกปี เป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ ซึ่งมีความสำคัญต่อวงการวิทยาศาสตร์ ดาราศาสตร์ และการศึกษาของไทย เนื่องจากเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหามงกุฎ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยามหาราช รัชกาลที่สี่ ได้ทรงแสดงพระปรีชาสามารถด้านวิทยาศาสตร์ โดยนำองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และการทูตมาเป็นเครื่องมือสำคัญ ในการแสดงถึงความเป็นอารยะของสยามประเทศ ให้มหาอำนาจตะวันตกอย่างอังกฤษ ฝรั่งเศส และอเมริกา ได้ตระหนักและยอมรับในความเป็นเอกราชของประเทศ นับแต่นั้นเป็นต้นมา อพวช จึงจัดกิจกรรมเนื่องในสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระบิดาแห่งเทคโนโลยีของไทย และพระบิดาแห่งนวัตกรรมไทย โดยอพวช ได้เตรียมมาตรการในการต้อนรับ อำนวยความสะดวก ดูแลความปลอดภัยแก่ผู้เข้าชมทุกคนอย่างรอบด้าน พร้อมเน้นการเข้าชมแบบ New Normal ลดการสัมผัส ลดความแออัด ยึดหลักมาตรฐานการคัดกรองความปลอดภัยอย่างเข้มงวด
ค่ะวันนี้ก็เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของประเทศไทยนะคะ เอ่อเราถือว่าเป็นวันวิทยาศาสตร์แห่งชาตินะคะ เอ่อเป็นวันที่อยากจะให้ประชาชนคนไทยโดยเฉพาะน้องๆเยาวชนได้รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ซึ่งวันนี้ก็ได้รับการเทิดพระเกียรติเป็นมหาราชของไทยอีกพระองค์หนึ่งนะคะด้วยความที่ทรงมีพระปรีชาสามารถในหลากหลายด้านโดยเฉพาะอย่างเรื่องอย่างยิ่งเรื่องดาราศาสตร์แล้วก็เรื่องวิทยาศาสตร์นะคะกิจกรรม Science Together Science Power นะคะเราก็ได้มีการถ่ายทอดนะคะ พลังของหน่วยงานที่ขับเคลื่อนด้านวิทยาศาสตร์จากทั่วประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นจากสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะคะแล้วก็มหาวิทยาลัยต่างๆนะคะรวมทั้งหน่วยวิจัยในเครือข่ายของกระทรวงนะคะร่วมกันนะคะชูป้ายว่าเรารักวิทยาศาสตร์ I love science นะคะเนื่องจากยังเป็นช่วงของ New Normal นะคะดังนั้นเรายังไม่ได้จัดกิจกรรมนอกสถานที่นะคะเราจะเป็นการจัดกิจกรรมที่องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติที่คลองห้านะคะโดยที่มีนิทรรศการพิเศษสองเรื่องก็คือนิทรรศการเกี่ยวกับพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของพระบิดาแห่งเทคโนโลยีของไทยซึ่งทั้งสองเรื่องนี้นะคะวันนี้เราก็จะมีการพาชมนะคะนิทรรศการพร้อมทั้งได้เรียนรู้เรื่องราวประวัติที่สำคัญนะคะของพระบิดาทั้งสองพระองค์นะคะผ่าน Facebook Live
สำหรับงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จัดขึ้นที่อพวช คลองห้า จังหวัดปทุมธานี ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกา เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ในรูปแบบนิทรรศการเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย ภายในพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์และนิทรรศการเพื่อเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระบิดาแห่งเทคโนโลยีของไทย และพระบิดาแห่งนวัตกรรมไทย ภายในพิพิธภัณฑ์พระรามเก้า นอกจากนี้องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ยังเตรียมจัดงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ เพื่อเฉลิมฉลองในโอกาสวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ สิบแปด สิงหาคม โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ Impact เมืองทองธานี ผู้ที่สนใจสามารถติดตามข่าวสารการจัดงานได้ที่ ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด เจ็ด เก้า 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 ต่อ สอง หนึ่ง สอง สอง หรือ สอง หนึ่ง สอง สาม หรือเว็บไซต์และ Facebook ที่ปรากฏบนหน้าจอ